กราบขอสวัสดีครับ FC ช่องช่างบัติบ้านหินขันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมได้มีโอกาส ได้ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่คลิปที่ผมเห็นกบแปลกเป็นสีทองเนาะครับเนาะ แปลกเป็นสีทองคือว่าแปลกกว่าหมู่เนาะครับในรอบ50ปีที่ผม ได้จับกบมาเนาะครับเนาะคือหน้านี้นี่ กบนี่มันสิออกนั่งนำคันนาเนาะครับเนาะเป็นกบน้อยกบอิหยังออกนั่งนำคันนานะครับฝนตกลิ้นมันสิออกโลดนะครับถ้าผู้บ่เคยจับก็สิจับบ่เป็น ถ้าผู้เคยจับสิจับพ้อนะครับคือว่ากบนี่ มันสิ แปลกคือว่าแปลกที่ว่ามันเป็นสีทองครับนี่คือว่ากบตัวอื่นๆนี่มันสิเป็นแนวนี้เนาะครับแต่ว่ากบสีทองนี่มันสิเป็นสีเหลืองอร่ามเลยครับคืออันนี้แหละผมจึงว่าผมเอิ้นกบสีทอง ถ้าได้เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี่เด้อครับเด้อ คือว่ามื้อนี้ผมได้ ถ่ายกบนี่ละครับที่มันเป็นแปลกนี่แหละครับจึงว่าได้ถ่ายลงให้ FC เฮาได้เบิ่งกันคือว่ากบตัวอื่นสิเป็นแนวนี้ครับแต่ว่ากบสีทองนี่ให้ FC เฮาเบิ่งกันนะครับเนาะ เบิ่งกัน คักๆเนาะครับว่ามันเป็นสีทองมันแปลกแบบใด นี่คือว่า กบสีทองมันสิแปลกคือหม่องนี่ล่ะครับนี่มันสิเป็นแปลกกว่าหมู่ แต่ว่าหน้าฝนมันผมก็สิบ่ค่อยเห็นนะครับบ่เคยเห็นแบบนี้แต่ว่าอันนี้ มันเป็นสีทองเนาะครับ เห็นบ่ นี่ครับมันสิแปลกกว่าหมู่เนาะครับกบตัวนี้ กบสีทองถือว่ามันเป็นสีเหลืองอร่ามนะครับมันสิบ่คือหมู่โลดนะครับ แต่ก็ถือว่าคือมันสิเป็นแบบคือปลาไหลเผือกคืออันสัตว์อื่นๆนะบ่ครับแต่ว่าผมก็สิบ่อันนั้นดอก ก็จังว่าได้ถ่ายให้ FC เฮาได้เบิ่งกันเนาะครับกบสีทอง ในรอบ50ปีที่ผมได้มานี่ครับนี่ละเบิ่งชัดๆมันสิต่างหมู่โลดนะครับ กบสีทอง เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างบัติบ้านหินขันแหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ฝนตก วันที่14สิงหาก็ฝนตกจักสิได้ไปเฮ็ดงานหรือบ่เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายของบ้านหินขันเพิ่นลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแน่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับแปลกถือว่าแปลกอยู่เนาะครับให้ FC เฮาเบิ่งคักๆกบแปลกที่สุดในรอบ50ปีเนาะครับเนาะ <laughs> ก็ถือว่าแปลกอยู่ครับกบอื่นๆมันก็บ่เป็นแนวนี้อันนี้มันเป็นสีทองอร่ามอยู่ผมสิเก็บไว้อยู่ ผิดแต่ว่าผม หักขามันแล้ว ครับนี่ถือผิดแต่ว่าผมหักขามันนี่นะนี่สีทอง สีทองอร่ามเลยครับ ให้ FC เฮาได้เบิ่งชัดๆนะครับ กบแปลก อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เบิ่งกันแจ้งเตือนต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณ FC เฮาที่ติดตามผมมาตลอด ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ขอสวัสดีครับ